โห
ผลผลิตอย่างนี้แหละครับพี่ปัญหาคือมันมีผลผลิตอยู่แล้วนี่มันขายไม่ได้
น่า น่าเพลินมากเลยอะ
แต่ว่าจะเอาในส่วนที่ที่ก็พอจะคุยกันได้บ้างคนกำลังซื้ออย่างเพื่อนผมหลาย ๆ คนที่ที่เป็นเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนรุ่นพี่อ่ะเขาตอนนี้เขาสั่งมาสามพันโลซื้อไปแจกที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาซื้อไปแจกอันนั้นนะในส่วนนั้นก็ช่วยมากันเยอะครับ
ณณณเวลานี้พูดถึงเวลาเนี้ยอ่าอย่างสมมติว่าส้มเกรดเอเกรดเอที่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 เราต้องการก้นยุบนิดนึง
ครับผม ครับผมถ้า อ่า ถ้ามันถ้ามันเรียบเลยก็คือมันยังไม่ไม่ถึงเวลาการเก็บเท่าไหร่
อ่า ถ้าถ้าส้มแก่นี่ก้นมันต้องยุบไปนิดนึงโอเค
อ่ายุบนิดนึงครับ
ครับผมโอเคได้
โอเค
ยิ่งยุบมากก็ยิ่งดู มันมันมันจะให้เห็นว่า
ยิ่งยุบมากมันยิ่งหวาน
อ่า
อ่า
ส้ม
อ่าอายุ
ลูกเลย
อะส้มส้ม
อายุในการเก็บเกี่ยวมันจะดีขึ้นเก็บได้มันจะมายุบเยอะข้างในมันจะฉ่ำข้างในมันจะเนื้อมันจะเละใหญ่มันจะร่อนง่ายเก็บได้เลย
โอเคครับได้
อย่างนี้พี่มันจะสูงหน่อยนะเก็บเลยครับ มันจะฉ่ำกันเนี่ยครับพี่มันจะฉ่ำกว่ากันเยอะ ถ้าเรา
อ๋อ
ข้างในอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
อย่างเงี้ยครับ มันจะฉ่ำกว่ากัน
ค่ะ
มันจะสีจะเกลี้ยงได้สวยกว่าครับ มันจะรสรสหวาน
ค่ะ
ไปที่หนูไปช่วยกันเนี่ยไปลุ้มเจอเจอเออเดี๋ยวได้ภาพไปนะเออหลายๆคน
เปรียบเทียบต่อกิโลจะหนักกว่ากันครับ
นิ่มกว่าด้วยค่ะ
เนี่ยลูกเล็กเนี่ย
อืม
นิ่มกว่า
นิ่มกว่า เราไม่มีคนเก็บใช่ไหม เราต้องเก็บกันเองใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็ไม่ได้น้องเขาจะ
ฮะ
แต่ลูกเล็กพออืม
ปริมาณวิตามินซีในลูกแต่ลูกมันอัดแน่นกว่ากันมันจะหวานกว่ากันและฉ่ำกว่ากัน
ลูกใหญ่มันจะกรอบ
เออ
อื
อันนี้มัน
ลูก
ม
กินมันเป็น
ลูกเล็กหวานกว่านะ
อืม
เป็นห้าง
ลองชิมดูอ่ะ
อ๋อ
ครับครับ
หวานมาก
หวาน
ใช่ โอ้โห นี่หาไม่ได้แก้วลูกอย่างเงี้ยนะโหลแค่ราคาเท่าเนี้ย
โอเค
เดี๋ยวพอหลังจากนี้ไป
เต็มมันจะอีกอย่างนะครับแต่นี่มันจะเต็ม
น้ำผึ้งก็นี่นะ
นี่ดีกว่า
ไม่แตกต่าง
ใส่น้ำผึ้ง
พี่ว่าอันนี้อร่อยกว่า
ใส่น้ำผึ้งเนี่ย ข้อแตกต่างก็คือใส่น้ำผึ้งเนี่ยมันสามารถกินซังไปได้เลย
เป็นบัญชีครับเป็นบัญชีละ
แต่บัญชีแล้วเออ
อ๋อโอเค อย่างนั้นมันก็ครบละ
พี่กลัวน่าจะครบนะ
อันนี้อันนี้ของพี่เขา
เก้าสิบโลอะถูกไหม
หกห้าโล
ห้าห้าถุง
ขอน้ำจิ้มแจ่ว
ห้าสิบโล
หกสิบห้าโล
ใช่ไหมรวมรวมหมดแล้ว
ห้าสิบเอ้เก้าสิบโลของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยมี
หน้าโรงพยาบาลคนไทยนะครับ คือเจ้าของอ่ะเขามีรถเขาจะมารับมาเองเราก็มานั่งขายเองราคาถูกกว่าในตลาด.